นี่ฮะในพื้นที่บริเวณตรงโอ้ไม่นะ โอ้ย โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะและนี่คือสภาพทางเดิน soul sand ของเราฮะมันก็จะงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักจึกจึกจึกจักจังซีมันต้องถอน โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำทางเดิน Nether ของเราให้ดีกว่าเดิมโอเคป่ะฮะเพราะว่าทางเดิน Nether ของเราเนี่ยฮะมันใช้ในการเดินทางถูกต้องป่ะฮะซึ่งไอ้เจ้าทางเดินอันนี้เนี่ยฮะเราสามารถบินก็ได้ถูกต้องป่ะฮะเนี่ยเรามีปีกแมงสาบ อันเนี้ยฮะเราจะบินก็ได้ใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิดสมมติเราเดินทางในระยะใกล้ๆเนี่ยฮะเราก็คงไม่บินหรอกถูกต้องป่ะฮะเนี่ยเราก็คงแบบเดินเดินวิ่งวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันเดินช้าฮะซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ฮะเราได้สมุด Enchant Soul Speed มาเรียบร้อยฮะแล้วเราก็ใส่รองเท้าของเราไปเรียบร้อยแล้วนี่ไง Enchant อันที่2ข้างล่างอ่ะนั่นแหละฮะ Enchant Soul Speed เนี่ยฮะเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะถ้าเกิดสมมุติเรามี soul sand หายไปไหนละเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามี soul sand นะฮะ soul sand soul sand อยู่ไหน soul sand soul sand soul sand ไม่มีโถเอาเป็นว่า Enchant Soul Speed เนี่ยฮะถูกเพิ่มเข้ามาใน Nether Update ที่ผ่านมาเนี่ยแหละฮะซึ่งเนี่ยฮะมันจะเป็นสมุด Enchant ลักษณะคล้ายแบบนี้ซึ่งไอ้เจ้าสมุด Enchant อันนี้เนี่ยฮะก็สามารถแลกได้จากไอ้เจ้าสมชายมีสกุล <laughs> นั่นแหละฮะสามารถแลกกับไอ้เจ้า Piglin ได้นะก็คือเราโยนทองให้มันใช่ป่ะแล้วมันจะมีโอกาสให้สมุดEnchant Soul Speed มานะฮะทำไมมันพูดยากจังเลย Enchant Soul Speed นี่ <laughs> อ่ะนั่นแหละฮะก็จะมีแบบพวกของลักษณะคล้ายแบบเนี้ยหรือหาได้จากบาสตันเลนเนนนะฮะซึ่งอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนี่สามารถหาได้จากบาสตันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะซึ่งมันก็จะค่อนข้างอันตรายเข้าใจไหมวิธีการที่เราจะได้ไอ้เจ้า Enchant Soul Speed อันนี้มาเนี่ยฮะก็คือจับ Piglin มาเป็นตัวประกันหนึ่งตัวก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนั่นแหละจับ Piglin มาเป็นตัวประกันแล้วเราก็แลกของไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็จะมีโอกาสได้สมุด Soul Speed นะฮะแล้วเราก็มี Soul Sand เป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนฮะ Soul Sand มีประโยชน์มากนี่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 ดูนะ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 ปกติทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละใช่ไหมว่า soul sand เนี่ยฮะเวลาเดินข้างบนเนี่ยฮะมันช้าอ่ะนี่ดูความเร็วข้างล่างเราวิ่งใช่ไหมจึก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 ใช่ป่ะฮะอ่ะแล้วบน soul sand โอ้ช้าแต่ถ้าเกิดสมมติเราใส่รองเท้าที่มี Enchant Soul Speed โดยเฉพาะเนี่ยฮะเป็น Soul Speed ระดับ3นะฮะก็คือระดับสูงสุดเวลาเราวูด มันเป็นอะไรที่แบบแหลมเลือดประสสีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมันดึงดึงดอดมากๆฮะแล้วเวลาเราวิ่งเนี่ยฮะเห็นป่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ particle เหมือนวิญญาณออกมาจาก soul sand เอาเป็นว่านั่นแหละฮะเวลาเราเดินบน soul sand เนี่ยฮะรองเท้าเราเนี่ยฮะก็จะพังด้วยเช่นกันเห็นป่ะฮะก็คือความทนทานลดลงนั่นแหละแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่ารองเท้าเราก็มี mending ถูกต้องไหมฮะ mending นี่มันเป็นสิ่งที่แบบแหลมเลือดประสสีอีกรอบหนึ่งนะฮะเราจะไม่พูดซ้ำนะฮะเจ็บคอ <laughs> ไม่พูดมากโอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะเอา soul sand เนี่ยฮะมาแปะตรงกลางตรงนี้โอเคป่ะฮะแต่ปัญหาคือตรงกลางตรงเนี้ยฮะมันมีไอ้นี่อยู่มี sea lantern นะฮะมันไม่ได้ดังนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องย้าย sea lantern เนี่ยฮะมาไว้ด้านข้างตรงนี้แทนโอเคป่ะฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะมันจะต้องปลอดภัยห้ามปลากระโฮเกิดนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงเหมือนกันดังนั้นฮะเรามาลองกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะเราจะเปลี่ยนพื้นตรงกลางตรงนี้นะฮะให้เป็น soul sand นะฮะแล้วก็ระวังตกไปข้างล่างด้วยแล้วกันส่วนตรงนี้ เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะเนี่ยฮะเราเปลี่ยนพื้นตรงนี้โอเคเราเปลี่ยนเป็น soul sand เรียบร้อยใช่ไหมฮะลองวิ่งดูฮะวู้วู้แต่มันก็จะมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นพรมอยู่ตรงกลางใช่ไหมมันก็จะแบบ ปวดหัวฮะเดี๋ยวเรามา <laughs> เอาพรมออกดีกว่านะเดี๋ยว เนี่ย มันคนเมาเหล้าอะฮะแต่ว่าเอาจริงครับคือเวลาเมาเหล้ามันก็จะไม่ทุเรศแบบเนี้ยนะนี่คือแบบน่าเกลียดมากเอาเป็นว่าภายในคลิปนี้เนี่ยฮะเราจะต้องใช้ soul sand ที่เยอะมากๆฮะซึ่ง soul sand ตรงเนี้ยฮะในตัวของเรามีแค่แบบอ๋อไม่พอฮะผมมีแหล่งอะ soul sand อยู่ฮะเราจะต้องลงไปข้างล่างฮะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ทางลงเราอยู่ไหนนี่ฮะเราลงไปข้างล่างตรงนี้ฮะแต่ว่าข้างล่างมันอันตรายอะดูดิโอ้โหถ้าเกิดสมมติเราลงไปเราโดนนายไว้เนี่ยเรารำคาญนายมากเลยเนี่ย ถ้าเราลงไปข้างล่างนี่ไงมันมี soul sand ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราจะไม่ขุด soul sand ตรงนี้ฮะเราจะไปเอา soul sand อีกที่หนึ่งฮะที่ผมเคยทำเหมืองด้านล่างเอาไว้ฮะผมจะวิ่งไปแล้วนะบ๊ายบายเฮ้รองเท้า soul sand นี่มันดีจริงๆ <laughs> โอเคฮะลงไปข้างล่างฮะ คือเนี่ยเราสามารถวิ่งบน soul sand เร็วก็ได้หรือเราจะวิ่งบน soul soil ก็ได้เห็นป่ะฮะอันนี้คือ soul soil ก็คือมันก็วิ่งเร็วนั่นแหละ soul soil คืออะไรคือ soil มันก็แปลว่าดินอ่ะก็คือวิญญาณดิน เหรออย่าไปแปลตรงตัวฮะน่าเกลียดนั่นแหละฮะบริเวณข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะมันน่าจะมี soul sand ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะแป๊บนึงนะฮะผมขอทะเลาะกับไอ้เจ้าตัวนี้แป๊บนึงแม็กมาคิ้วแต่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเอาจริงๆฮะโอ้ยอ่ะ ปัญหาคือมันเจ็บด้วยนะก็คือถ้าเกิดสมมติเราวิ่งผ่านไปแบบเนี้ยไง นั่นแหละฮะมันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากคือนายก็เกิดเยอะแล้วนายก็แสนจะน่ารำคาญนะฮะ สำเนียงน่ารำคาญ <laughs> นี่ฮะในพื้นที่บริเวณตรงโอ้ไม่นะ โอ้ย โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะคือพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยฮะอย่างที่บอกคือผมได้มาตามหาพวก netherite ถูกต้องมาฮะแต่ว่า ไอ้เจ้า ghast มันเกิดนะฮะมันจะเป็นอะไรที่อันตรายนิดนึงถ้าเกิดสมมติเราเดินไปเราก็จะแบบ จ้าเอ๋ <laughs> โอ้ โอ้ย นี่แตกหนึ่งสวยพี่เอาดิเอาดิเอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะผมจะต้องเล่นไอ้ ไอ้ผมไปแล้วไปแล้วขอโทษไม่ ขอโทษขอโทษขอโทษนั่นแหละฮะเป็นพื้นที่ที่อันตรายเราไม่ควรเข้าไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปหา soul sand ที่อื่นก็ได้ที่บ้านเราน่าจะมี soul sand อยู่ฮะเดี๋ยวผมอาจจะต้องลองไปหาดูนิดนึง คือตรงนี้มันก็มี soul sand นะโอ้ เสียงหายไปแล้วคือผมลืมเอาที่ขุดมาไงเนี่ยมี soul sand <laughs> เสียงหายตัวอะไร ไอ้สวัสดีอุ้ยโอ้ยในมา เกิดทำแมวอะไรตรงนี้นะครับผมขอแปะไฟแป๊บหนึ่งนะฮะเอ้ยรู้ป่ะตรงเนี้ยฮะไม่เคยมี monster เกิดเลยเพิ่งมีครั้งนี้เนี่ยแหละ monster เกิดสะดุ้งแป๊บนะโอเคฮะเราก็จะเอา ไหนๆก็แล้วผมขอเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะจาก netherrack ตรงนี้จำได้ใช่ไหมช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนืดถูกต้องป่ะฮะเพราะว่าเราไม่มีรองเท้า soul speed แต่ว่าตอนเนี้ยฮะเรามี soul speed เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะเราจะเปลี่ยน netherrack ตรงนี้ให้เป็น soul sand ใช่ เพราะเรามีรองเท้า Soul Speed แล้วนี่การเดินทางของเรามันก็จะรวดเร็วโดยใช้ soul sand soul sand and โอเคฮะ ก็ประมาณแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะ ไปละผมไม่เอา นี่เนี่ย เรารำคาญนายยาย เป็นรูอีกแล้วไอ้เจ้าแก๊สเราฝากไว้ก่อนเถอะ พื้นตรงนี้มันจะเป็นรูแล้วผมก็ต้องคอยซ่อมมันนะฮะคิดสภาพนะถ้าเกิดสมมติผมไปซ่อมพื้นตรงนี้นะพื้นมันก็จะเป็นแบบหลุมตะปุ่มตะป่ำอย่างกว่าแบบผิวดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยฮะพูดถึงผิวดวงจันทร์ มันจะใช้ในเชิงน่าเกลียดไหมเนี่ยฮะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราชอบผู้หญิงใครนะเราไปพูดใส่เขาเลย ผิวเธอเนี่ย สวยดังผิวดวงจันทร์ สรุปจะชมหรือจะด่าถ้าใครไม่เข้าใจฮะผิวดวงจันทร์เนี่ยฮะมันเป็นตะปุ่มตะป่ำถูกต้องป่ะก็แบบโอ้ยผิวของเธอเนี่ยแบบสวยช่างแบบเหมือนผิวดวงจันทร์เหลือเกินใครที่ไม่รู้เรื่องก็แบบโอ้ยเขินแหมผิวของฉันสวยจะดังผิวดวงจันทร์งั้นเหรอส่วนใครที่รู้เรื่องแก <laughs> เอาเถอะฮะก็แบบแซวๆอะไรอย่างงี้นะฮะผิวสวยดังผิวดวงจันทร์บางคนอาจจะแบบดวงจันทร์มันมีแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ถึงมันไม่ได้มีแสงในตัวคือดวงจันทร์มันก็แบบสว่างในช่วงยามค่ำคืนใช่ไหมแบบผิวเปล่งประกายอะไรอย่างงี้ไงมีออร่าเปล่าเลยผิวแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อฮะเนี่ยจะบอกแล้วอย่าชวนคุยไปเรื่องดวงจันทร์ได้ไงไม่รู้ Minecraft ก็แบบ เราไปเรื่องดวงจันทร์ได้ไงอะ นั่นดิ มันก็ไหลไปเรื่อยเนาะเราไปเรื่องดวงจันทร์ได้ยังไง อ๋อ ผิวดวงจันทร์ โอเคครับช่างมัน <laughs> สุดยอดจริงๆเราจะหา soul sand soul sand ไปเกี่ยวอะไรกับผิวดวงจันทร์โอเคฮะมันต้องมีนี่ไง soul sand นี่ไงฮะถามว่าเยอะไหมก็เยอะระดับหนึ่งแต่ว่าถ้ามันไม่พอเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งฮะ soul sand อ้าวโอเคเนี่ยผลดีของการเก็บของไม่เป็นระเบียบฮะมันก็จะมี soul sand อ้าว soul sand โอ้โหตายแล้วเก็บของได้แบบเป็นระเบียบระเบียบจริงๆนะฮะประชดประชดประชดซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ครับผมขออนุญาตเปลี่ยน prismarine ตรงนี้ให้เป็น soul sand แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะซึ่งน่าจะอุ้ยตกใจซึ่งน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ และนี่คือสภาพทางเดิน soul sand ของเราฮะมันก็จะงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักจึกจึกจึกจักจังซีมันต้องถอน โอ้ ใครโทรมาก็ไม่รู้นะฮะลองดูครับ สวัสดีครับช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงแบบ Shopee ใช่ไหมฮะมันก็จะมีของส่งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะฮะอุ้ยของส่งเยอะเหลือเกินครับไอช่วง Shopee ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ Consumer Day นะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้ยากขนาดนั้นก็ไอเดือน 3.15 อะไรของเขานั่นแหละฮะโอ้เสียตังค์เยอะมากๆเลยฮะเฮ้ยขอนินทา Shopee หน่อยเถอะ ไม่ได้นินทา Shopee หรอกเขาเรียกว่านินทาร้านค้า Shopee ไอช่วงที่ผ่านมาอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีโค้ดแบบลด 1,000 บาทถูกต้องป่ะของ Shopee นั่นแหละฮะแล้วปัญหาผมก็เลยแบบซื้อเครื่องสำรองไฟใช่ไหมไอ้เครื่องสำรองไฟเนี่ยมันก็ราคาแพงถูกต้องป่ะผมก็เลยแบบใช้จังหวะเนี่ย ซื้อเครื่องสำรองไฟเลยแล้วก็ลดไปแบบ700 บาทอะไรเงี้ยมันลดแบบ 10% อะไรอย่างงี้ไงใช่ป่ะฮะพอกดสั่งไปแค่นั้นแหละปุ๊บไม่ถึง5นาทีร้านค้าโทรมา สวัสดีครับคุณอภิเดช ช่วงนี้เนื่องจากว่าสินค้าของเราหมดรบกวนคุณอภิเดชรบกวนกดยกเลิกออเดอร์ให้นิดหนึ่งซึ่งไอ้เจ้าการที่ว่าแบบร้านค้าโทรมาแบบเนี้ยจำเอาไว้นะจำเอาไว้ถ้าร้านค้าโทรมาบอกให้เรากดยกเลิกออเดอร์อย่าไปกดยกเลิกให้มัน <laughs> มันผิดนโยบาย Shopee เข้าใจป่ะฮะซึ่งถ้าเกิดแบบนี้นะฮะร้านค้าถูกตัดคะแนนประพฤติได้เลยนะแล้วปัญหาคือเข้าใจไหมเราใช้โค้ดส่วนลด700 บาทเราเข้าไปคือแบบเงิน700 บาทอะร้านค้าทำพังอะคือแบบ กลัว อารมณ์มาโทรศัพท์ตกขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะฮะนั่นแหละฮะคือแบบโอ้ยร้านค้าถ้าเกิดสินค้าหมดเธอก็ออกจากร้านไปซีโค้ดส่วนลดเราพังไอ้จุดตูดหมึก นั่นแหละผมเราแบบโอ๊ยปวดตับเหลือเกินคิดสภาพนะเอาจริงนะเงิน700เยอะนะยิ่งสำหรับบางคนนี่คือเงินเยอะมากเลยสำหรับผมมันยังเยอะเลยนะ700 บาททุกวันเนี่ยในกระเป๋าตังค์ผมอะสำหรับคนรู้ใกล้สนิทผมนะฮะในกระเป๋าตังค์ผมเนี่ยจะมีอยู่ตังค์ประมาณแค่แบบ มีอยู่200นะฮะเป็น คนแบบเงินเยอะมากนะฮะมีอยู่200ในกระเป๋าตังค์โอเคนั่นแหละฮะกลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อเดี๋ยวขอแปะ soul sand กันต่อแล้วกันฮะซึ่งน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ และตอนนี้ทางเดินของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดการกับไอ้เจ้าเงึกงึกงักงักตรงนี้นะฮะเพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดเราวิ่งไปแล้วเราจะต้องมานั่งทนงึกงึกงักงักแบบนี้เนี่ยฮะมันไม่ได้หรอกนะผมเอาบล็อกอุดตรงนี้แป๊บนึงครับมันชั่วคราวมาชั่วคราวครับแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเราค่อยมาแก้โอเคป่ะฮะชั่วคราวเอาไว้ก่อนนะฮะมันน่าจะอยู่กับเราไปสักระยะหนึ่ง <laughs> เอาเลยนะคือแบบขี้เกียจวิ่งไปเอากระจกเราก็แบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละโอ้ยผมว่าผมปวดหัวแล้วเดี๋ยวเราจะต้องย้ายไอ้เจ้าเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ sea lantern เนี่ยฮะมาไว้ด้านข้างตรงนี้แทนโอเคป่ะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติเราไม่แปะ sea lantern เลยเนี่ยฮะมันจะมืดเกินไปดังนั้นเราต้องแปะ sea lantern ฮะก็เลยเดี๋ยวย้ายมาข้างๆตรงนี้แทนแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเกิดสมมติใครสังเกตดีๆเนี่ยฮะคือมันก็จะมีพวก monster เนี่ยฮะยังเกิดอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะก็ต้องอดทนกันต่อไปเข้าใจไหมมันจะมีวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีฮะก็คือเอาพรมเนี่ยฮะแปะบรึทั้งหมดเลยแต่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ มันก็อาจจะเกะกะลูกตาเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนิดนึงอ่ะ เพราะบางครั้งแบบเนี่ยเราเดินเดินอยู่มันก็จะมีไอ้เจ้าตัวงึ้งงึ้งเกิดอย่างเงี้ยมันก็น่ารำคาญนะใช่ป่ะ นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งฮะเราเอา soul sand เนี่ยฮะย้ายมาด้านข้างก่อนละกันฮะ ไม่ใช่ soul sand ดิฮะ sea lantern เนี่ยฮะย้ายมาด้านข้างก่อนละกันโอเค เผื่อใครจะสงสัยนะฮะว่าข้างหลังตัวนี้คืออะไรข้างหลังตรงนี้เนี่ยฮะมันก็ มี magma cube นะฮะ <laughs> ไม่ถึงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดสมมติใครที่ยังจำกันได้อยู่และได้ดูคลิปเรื่อยๆฮะข้างบนตรงเนี้ยฮะมันจะมีบันไดใช่ไหมฮะขึ้นไปข้างบน ซึ่งบันไดตรงนี้เนี่ยฮะมันจะขึ้นไปยังเหนือ Nether เข้าใจไหมมันจะเป็นฟาร์ม guardian ซึ่งอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเจาะ bedrock ด้วยฮะนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตมากๆฮะทางเดินก็ชั่วคราวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยทำทางเดินเพิ่มเติมกันอีกทีนึงแหละเดี๋ยวเราค่อยทำทางเดินเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะฮะแต่ว่าตอนนี้วางไอ้นี่ก่อนฮะปึ๊บปั๊บลักษณะคล้ายแบบนี้นี่ฮะเราก็ดูตำแหน่งตรงนี้เลย ตรงไหนมีพรมเราก็แปะไปเลยอะไรเงี้ยตึ๊บแปะโอเคปึ๊บแปะซึ่งก็น่าจะใช้เวลายาวนานอีกแล้วฮะจะโอ้ยเรารำคาญเธอมากเลยเนี่ย เกิดอีกแล้วขอแลบลิ้นใส่นิดนึงรำคาญมากเลยฮะเจ้าเว้ย ตามที่เราบอกนั่นแหละฮะยิ่งเกลียดยิ่งเจอดังนั้นก็แบบ I love you <laughs> จะยังไงกันเนี่ยโอเคฮะก็เดี๋ยวขอดีดนิ้วเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเค หลังจากที่เราวางไอ้เจ้า sea lantern ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะเราก็จะเอา sea lantern ตรงกลางตรงเนี้ยออกได้แล้วใช่ไหมฮะแต่ปัญหาคืออะไร เราไม่สามารถเอาพรมย้ายมาแปะด้านซ้ายแล้วก็ขวาตรงนี้ได้ ไม่ถึงซ้ายแล้วก็ขวานั่นแหละฮะเราไม่สามารถย้ายได้เพราะอะไรฮะเห็นปะฮะถ้าเกิดเราเอาพรมแปะไว้ด้านข้างแบบนี้เนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร 1 2 3 4 5 มัน5บล็อกเข้าใจไหมฮะไอ้เจ้าแก๊สมันเกิดได้ นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการดังนั้นฮะดังนั้นฮะพรมเราจะต้องแปะไว้ตรงกลางตรงนี้เหมือนเดิมโอเคป่ะฮะคือผมคิดว่านะเราจะเอา soul sand เนี่ยฮะแปะตลอดทางใช่ไหมแล้วเอาพรมเนี่ยฮะแปะตลอดทางด้วยเช่นกัน คือเอาพรมแปะเพื่อกันไอ้เจ้าแก๊สเกิดนั่นแหละฮะซึ่งตอนนี้ขนแกะเราเพียงพอไหมน่าจะเพียงพอแหละมั้งนะฮะโอเคครับไหนดูซิฟึบพอไหม ไม่รู้พอหรือเปล่าผมว่าไม่น่าพอได้แค่ไหนแค่นั้นละกันฮะเดี๋ยวเราไปทางแป๊บหนึ่งฮะเงกเงกงักงักเงกเงกงักงักกันอีกรอบหนึ่งโอเคฮะเราก็จะเอาพรมเนี่ยฮะแปะตลอดทางลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ฮะเราจะเอาพรมแปะตลอดทางแบบนี้ไปเลยละกันโอเค คือจะใช้พรมสีขาวหรือพรมสีอะไรก็ได้นะฮะพอดีผมขี้เกียจไปย้อมขนแกะตอนนี้ก็แปะพรมสีขาวชั่วคราวกันไปก่อนละกันคือเรายังไม่มีฟาร์มขนแกะเข้าใจป่ะฮะอะไรที่ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยได้ก็ทำไปก่อนละกันซึ่งพอเราแปะพรมลักษณะคล้ายแบบเนี้ยเห็นป่ะฮะเราก็ยังสามารถวิ่งบน soul sand ได้เหมือนเดิมฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเคงั้นเราก็แปะตรงเนี้ยไปให้สุดซอยเลยละกันซึ่งผมอ่ะไม่พออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปตัดขนแกะกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งฮะโอ้ยการเดินทางด้วย soul sand นี่ชีวิตมันดูสบายสบายเหลือเกินคือเข้าใจไหมเราจะบินก็ได้ไม่มีใครว่าแต่คือตอนเนี้ยฮะมันเปลืองพลุอะไรอย่างเงี้ยฮะบางอารมณ์เราก็ขี้เกียจบินนะเข้าใจป่ะฮะก็ใช้ทางเดิน soul sand แบบนี้กันต่อไปเดี๋ยวแหละสมัยก่อนเนี่ยฮะผมจะใช้เรือถูกต้องป่ะฮะเรือใน Minecraft เนี่ยมันเดินทางได้เร็วมากๆแต่บางครั้งมันควบคุมยากเกินไปไงก็เลยแบบลองใช้ soul sand ดูก็ได้เผื่อชีวิตจะดีขึ้นวิสวัสดีฮะนี่ไงฮะมันมี monster เกิดภายในพื้นที่บริเวณ ตรงนี้ใช่ป่ะฮะนั่นแหละฮะเราควรจะเอาพรมเนี่ยฮะแปะให้หมดเลยถ้าเกิดเราเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติเอาพรมแปะทั้งหมดเนี่ยฮะมันก็จะเป็นพื้นที่สีขาวทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะดูน่าเบื่อน่าเบื่อเกินไปนั่นแหละฮะก็เลยแบบยังไม่อยากแปะไงฮะเว้นแต่ว่าแบบถ้าเกิดเรามีฟาร์มขนแกะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งตรงนี้อีกทีหนึ่งเข้าใจป่ะฮะคือถ้าเรามีฟาร์มขนแกะเนี่ยฮะโอเคพื้นที่ตรงกลางตรงเนี้ยเราก็อาจจะแบบแปะเป็นขนแกะสีแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ตรงอื่นๆก็สีอื่นๆอะไรเงี้ยหรือจะแปะเป็นสายรุ้งก็แล้วแต่คือนั่นแหละฮะว่าด้วยตอนนี้เรายังไม่มีฟาร์มขนแกะดังนั้นก็เลยอาจจะแบบขออนุญาตชั่วคราวแบบนี้ไปกันก่อนแล้วกันฮะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตนี้จะได้ทำฟาร์มขนแกะหรือเปล่านะภายใน episode นี้ภายในซีรีส์แห่งนี้อะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวดูความขยันก่อนฮะสมัยก่อนเนี่ยฮะเราทำฟาร์มขนแกะเพื่ออะไรเพื่อใช้ในการก่อสร้างถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ๆนี้เนี่ยฮะเราสามารถทำเครื่องปั๊มคอนกรีตได้ซึ่งคอนกรีตเนี่ยฮะมันก็มีหลายสีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบเอ๊ะดูก่อนฮะว่าจะได้ทำเครื่องปั๊มขนแกะหรือเปล่าโอ้ <laughs> แล้วดูดิสิ่งมีชีวิตเรานี่ก็แบบนั่งเงียบกิ๊บคือมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นเหรอมนุษย์ไม่รู้เหมือนกันมนุษย์ <laughs> คือแบบไอ้เจ้า magma cube ก็กระโดดเหยงเหยงเหยงแบบนี้ก็แบบโอ้ยมันน่ารำคาญจริงๆนะเนี่ยฮะก็ อนาคตสงสัยเราจะได้แปะขนแกะจริงๆแหละฮะงั้นมันก็จะแบบกระโดดเหยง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 แบบเนี้ยฮะมันก็เอา แป๊บนึงนะครับผมขอย้ายสิ่งมีชีวิตผมไปที่อื่นแป๊บนึงคือเข้าใจไหมตรงเนี้ยอ้าวดาบหายอ๋ออยู่นี่คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราอยากจะฟันไอ้เจ้า magma cube ใช่ป่ะแล้วสิ่งมีชีวิตเนี่ยหมาของเราเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยเราก็กลัวไปฟันโดนเจ้าหมาของเราใช่ป่ะเราก็ไม่กล้าฟันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะมานี่มาย้ายสิ่งมีชีวิตเราแป๊บหนึ่งฮะมาเร็วเจ้าหมาเร็วเร็วเร็วจิ๊ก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 โอ้โหเรียกซะเป็นตัวอะไรกิ๊ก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 เราเรียกเอ๊ะเวลาเราเรียกกิ๊กกิ๊กนี่ตัวอะไรมีป่ะ อันจิ๊บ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 อันนั้นนก ถ้าหมามันจะต้องแบบ อย่างงี้ใช่ไหมฮะไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่รู้ต่างประเทศเป็นไงนะเวลาเรียกหมา อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพูดแล้วก็น่าคิดคือเข้าใจไหมอย่างแมวอย่างเงี้ยเราเรียกเสียงอื่นมันไม่หันนะแต่ถ้าเราเลี้ยงเมียวอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะหันมาใช่ไหมแต่ปัญหาคือหมาเนี่ย เวลาเราพูดเฉยๆมันก็ไม่สนใจนะแต่พอเรา หันมา คนไทยนี่เก่งเนาะ คือแบบคนไทยนี่แบบมีเสียงเรียกสิ่งมีชีวิตหลายเสียงเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยคนไทยเรียกแมวยังไงเหมียวเมียวใช่ไหมเหมียวส่วนต่างประเทศเช่นแบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเนียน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 นี่เหมือนเนียนเนียนอ่ะเนียนเนียนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเวลาญี่ปุ่นเขาไอ้เจ้านี่นี่ก็ ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเรียกเนียนเนียนแมวหันมาหรือเปล่าเอ้ยอันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะต้องไปแอบค้นหาดูละ แต่คนไทยอะฮะเหมียวเมียว หันมาโอเคก็ดีแมวมันหันมาหมดเลยฮะถ้าแมวมันไม่กวนตีนใส่เรานะครับ <laughs> พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยฮะถ้าแมวอารมณ์ดีมันจะมาหาเราฮะแต่ถ้าเกิดสมมติแมวอารมณ์เสียนะฮะเรียกให้ตายยังไงมันก็ไม่มานะฮะแมวหยิ่งนะฮะแต่ว่าแมวตัวนี้พูดมากนิดนึงนะฮะ <laughs> นะฮะ เอา slime หายโอเคฮะก็แปะจนเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเยี่ยมเคืองใจตรงนี้ใช่ไหมโอเคฮะแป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 ะโอเคครับหายเคืองใจและในที่สุดทางเดิน Nether ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่บอกเราจะบินก็ได้เนี่ยฮะถ้าเราบินมันก็จะต้องแบบเปลืองพูนิดนึงแบบนี้ครับวืบแล้วเราก็หักโค้งตรงนี้นั่นแหละฮะถ้าเกิดสมมติใครหักโค้งไม่ดีนะฮะหน้าก็จะกระแทกกำแพงแอกแบบนี้นะฮะแล้วก็จะแบบอุ้ยผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบนะฮะเห็นป่ะฮะหน้าแบนแทบเลยนะฮะบินชนกระจกอ่ะแก้พื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยวคนนี่ไงฮะกระแทกมันก็จะเป็นแบบนี้ประจำแหละฮะใครที่ทำทางใน Nether แล้วก็บินอย่างเงี้ยฮะกระแทกกันทุกคนฮะ เอากระจกมาหน่อยจิกระจกมาแผ่นหนึ่งแบบนี้ใช่ แล้วก็ครบแล้วละมั้งโอเคฮะบินกันต่อไป ถ้าเราเลี้ยวปึ๊บโอเคครั้งนี้ฮะรอดหน้าไม่แบน <laughs> แต่ว่าจริงๆนะยังไงยังไงหน้าเราก็แบนอยู่แหละเย่ผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบ ทำไมต้องผมไม่มีจมูกเพราะว่าดั้งผมแหมบถามว่า มีจมูกไหมก็ต้องทุกคนก็ต้องมีจมูกป่ะไม่มีจมูกแล้วจะหายใจได้ไง ถามแปลกๆโอเคเราทำทาง Nether ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยฮะเราเอา shulker box เนี่ยฮะออกจากพื้นที่ตรงนี้กันดีกว่านะฮะ แป๊บนึงนะฮะ แปะลืมตรงนี้ไปเฉยเลยตึ๊บแปะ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 โอเคเสร็จสิ้นในที่เรียบร้อยแล้วฮะออกจากประตู Nether กันได้เลยเย่ตบมือสิฮะ <laughs> ทาง Nether ของเราเสร็จสักทีแล้วเราก็เอา shulker มาแปะไว้ข้างนอกตึงตึงตึงฝากเอาไว้ข้างนอกก่อนฮะแปะไว้ใน Nether มันก็เกะกะลูกตาและตอนนี้เป็นเวลากลางคืนครับดังนั้นฮะเราก็รู้หน้าที่ของเรา <laughs> มันคือการนอนนั่นเองฮะนอนกลนซะขนาดนี้ ที่บ้านมีใครนอนกลนขนาดนี้ไหมฮะไม่มีนะฮะหรืออาจจะมี <laughs> อาจจะมีใครนอนกลนอย่างนี้ก็ได้ คุณพ่อนอนกลนใช่ไหมฮะโอ้คุณพ่อคุณตาอย่างเงี้ยทำไมผู้ชายต้องนอนกลนเนาะ คือผู้หญิงก็นอนกลนเหมือนกันแหละแต่แบบผู้ชายจะนอนกลนดังกว่าเนาะทำไมเพราะว่ามีลูกกระเดือกอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหถ้าจะกลนขนาดนี้ลูกกระเดือกออกมาจากปากได้แล้วล่ะถามว่าผมกลนไหม กลนเป็นบางครั้งนะฮะถ้าเกิดสมมติแบบทำงานอะไรเหนื่อยมากๆเนี่ยฮะก็จะกลนนะฮะแต่ว่าเอาจริงส่วนใหญ่ไม่ค่อยกลนนะส่วนใหญ่จะนอนเงียบๆนะฮะนอนเป็นผู้ดีอะไรอย่างนี้ <laughs> นอนเป็นผู้ดีผู้ดีเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกวันนี้แบบเพี้ยนๆอยู่นะฮะถึงตัวก็จะเป็นเด็กสมองก็เป็นผู้ใหญ่ถูกแล้วนะฮะสมองเป็นผู้ใหญ่แต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กนะครับก็อะไรฮะบันเทิงนะฮะเล่นเกมอะไรอย่างนี้อันนี้ก็แบบบันเทิงบันเทิงอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นระบบเสริมของผมนะฮะพูดทุกคลิปนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดก็คือแบบเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปเพราะงั้นดูเห็นไหมฮะสิ่งมีชีวิตมันจะแบบล้นโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันจะแหลกนะฮะแล้วดูนะฮะไก่กิจอันนี้บันเทิงอีกรอบหนึ่งร้อยพันหมื่นไก่หมื่นตัวออกไข่หมื่นฟองอุ้ยไก่ตูดแหกไหมนะลูก <laughs> คือออกไข่เยอะมาก นั่นแหละฮะก็เป็นระบบเสริมของผมนะฮะไม่ได้แจกก็คือเขียนเล่นๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ระบบฝรั่งเขาก็มีแจกเหมือนกันแต่คือเข้าใจไหมมันไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้เท่าไหร่อย่างงี้ไงฮะระบบนี้ก็คือไม่มีแจกแล้วก็ไม่มีขายด้วยเช่นกันนะฮะก็โอเคฮะก็ไม่ต้องมาถามนะฮะรำคาญผมพูดบ่อยซะขนาดนี้ก็ยังมีคนมาขอแบบ ขายไหมอะไรอย่างงี้ฮะงั้นผมก็พูดไปเลยแล้วกันฮะถ้าเกิดสมมุติใครอยากจะซื้อระบบนี้ฮะผมเสนอขาย5ล้านบาทฮะเอาเครื่องเซิร์ฟเวอร์อีก7เครื่องผมไปด้วยเลยนั่นแหละฮะ5ล้านบาทจ่ายสดครับ ไม่ต้องซื้อ ขี้เกียจขายและในคลิปนี้ฮะทางเดิน Nether ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะปลอดภัยหายห่วงนะฮะก็เกือบๆจะปลอดภัยนั่นแหละนะแต่อย่างน้อยฮะอนาคตนะถ้าเกิดเราอยากจะเดินทางไปที่ไหนอะไรเงี้ยอยากเดินทางไป stronghold เราก็เดินทางได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยแล้วล่ะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะ ไปขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 3 ท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง truesuperfibergamerpropack.com ถ้าชอบคลิปไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย